อ่ะพ่อ
ธรรมชาติของปลาตี
แล้ว
มันไหลไปกับพื้นน้ำสไลด์
อู้เยอะมากเลยทุกคน นี่เยอะมาก ทุกคนเห็นมุมไกลๆไหมเอ้ย
ทอดกรอบนะ ชุบแป้งทอดนะ
อย่าว่าไปเขาทำไอ้นี่อยู่ <laughs> ทำคลิปอยู่ นู่นทุกคนเห็นไหมเยอะมากเลย
กินได้หรือเปล่า
กินไม่ได้ ใครว่ามันกินได้
กินได้เหมือนกันแหละ
นี่ไงทุกคน เยอะมากเลย ไป เดินไป
ดูรากกันดิแม่
ฮะ
รากไอ้ป่ากงกลาง
อันนี้ใช่ไหม
นู่นไหนดูดูรากธรรมชาติไหม แปลกนะ
อืมก็แปลกดีนะ
เวลาน้ำมันลดนะ
ไป เดินดูเรื่อยๆ
มันก็ธรรมชาติของป่าที่มันอยู่ตาม น้ำทะเล รากมันก็ซึมไปถ้าเป็นตาม บนต้นไทรต้นอะไรมันก็รากเลื้อยไปนะ แต่ดูรากมันสวยงามนะ
อือ ใช่ เอ้า ตรงนั้นเขาทำอะไรอะ ที่มันเป็นแผ่นกระดานนะ
ว่าเขาเดินลงไปถึงธรรมชาติในที่สุด เดินลงไปดูป่าไม่งูงู
ฮะ
งูทะเล
ทุกคน เจอดีเข้าให้ทุกคน เอ๊ะ
เมื่องูทะเลไปเจอกับปลาตีนจะเกิดอะไรขึ้น
เงทะลู เงทะลู เงทะลูทุกคน โอเคคน
เจ้าปลาตีนตัวนี้
ระหว่างปลาตีม กับงู
มันก็เดินสวนทางกันมันกำลังจ้องมองกันอยู่
อ้าวดูทุกคนดูดูทุกคน กำลังจะจ้องกันละ
งูเห็นแล้วนะ
นี่คือ ธรรมชาติ ธรรมชาติ อ้าว อ้าว ทำไมงูนิ่งอะ ทำไมปลาเดินต่อ ปลาเดินต่องูนิ่ง เอา
มันกำลัง จ้องที่จะฉกเลย
อ้าว แล้ว
มาแล้วแม่แน่นอน
มาแล้วทุกคน ดูดู เฮ้ย มาแล้ว อันนี้คือ
อันนี้คือธรรมชาตินะครับเราช่วยอะไรไม่ได้นะครับถ้ามันกินก็คือ
ธรรมชาตินะคะทุกคน วัฏจักรชีวิตของธรรมชาติ
แม่แม่แม่มันเดินมาสวนทาง
ดูดูทุกคนดู
มันเป็นชะตาชีวิตของเขาหรือเปล่า
โอ้ย
เราก็มาเดินลงตรงนั้นด้วยดิเจอกันนะแม่แม่
อ้าว เจอกันแล้ว ยังยังยังไม่เจอกัน
เอ้ย
นี่เลยกระโดดขึ้นมาได้
เมื่อกี้มันสวบนิดนึง
กระโดดขึ้นมา โอ้ เขามีเขามีขี้ข้างหลังพ่อดูดีๆนะ
มันจะสู้แม่
ไม่ใช่ว่า
แสดงว่างูมันโดนคีบ
ใช่ ดูดูดีๆนะ เอาแล้วทำไมงูนิ่งเลย แต่ปลาเดินงูนิ่ง
โดนคีบปลา จะได้ปลาแผงคีบออกมา
ทุกคนเห็นไหมว่า ปลาตีมอ่ะ เขาจะมีครีบนะทุกคน เฮ้ยเห็นไหม
โอ้โหเมื่อกี้มันฉก
ใช
ไปแล้วก็โดน่หลังมันเนาะ
เออ เออ น่าจะใช่ เอ้าทำไมงูนิ่งไปเลยอ่ะ
มันสู้ไม่ได้มั้ง
โอ้ยังทุกคน
ไปแล้ว
งูยังเลื้อยออกมาอยู่ งูยังเลื้อยออกมาอยู่ทุกคน นี่งูเลื้อยออกมาอยู่ แต่ทำไมงูนิ่งอ่ะ
เจอตัวใหญ่เข้าไป
ฮะ ทำไมงูนิ่ง ทำไมปลาไปจ่อได้ นี่ทุกคนดู งูยังเลื้อยต่อ นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ฉกปลาเข้าไปเจอดีเลยนะ
ธรรมชาติ วัฏจักรของ
แสดงว่ามันต้องมากินซากนี้แน่เลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้าเขาลงทางนั้นได้เหรอ อยู่ในป่าชายในป่าชาเลน ชายเลนนะทุกคน
เจอปลาตีนเข้าให้นะสู้ปลาตีนไม่ไหว
เจอปลาตีมเขาให้
ได้เคยกินซาก
นั่นไงปลาตีมยังเดินอยู่เลยทุกคน
เนี่ยมันจะมากินซากนี้มันได้กิน ปลา
อันนี้จะเป็นงู
มันได้กินปลาตาย
ไม่ใช่หรอก ไม่ว่าเขาจะเลื้อยลงน้ำ อุ๊ย
กินที่มันตัวเล็กกว่าเนาะ
ใช่ ขอบคุณนะ